จะมีช่วง phase แรกที่เป็นเหมือนหนังแบบตัวริดลีย์สกอตแล้วก็หนังภาค 2 ที่เป็นตัวเจมส์คาเมรอนก็จะเป็น phase 2เลย
ในเรื่องเดียว
ในเรื่องเดียว แต่คือเขาโปรยไว้ช่วงท้ายว่าตัวของเรื่องนี้ทำให้คุณลืมแม่นาคทุกเรื่องที่คุณเคยดู คำเตือน รายการนี้มีการสปอยหนัง ภาพยนตร์ ซีรีส์ และการ์ตูนแบบเต็มที่ ใครไม่อยากโดนสปอยแนะนำให้กดข้ามไปก่อนนะครับ Watchfriends สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ watchsup ในสัปดาห์ที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ครับ
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าอัปเดตหนังกันมาเป็นระยะเวลาเกือบปีเหมือนกัน
ใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้ว
ในที่สุดก็จะมี alienromulus เข้ามาครับ นี่คือ toppick ของเราในสัปดาห์นี้ด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรฉายกันบ้างครับ อย่างที่บอกไป toppick คือ alienromulus ครับ เดี๋ยวไปฟังเรื่องย่อกันนะจ๊ะ ว่าเป็นอย่างไร แน่นอนเรามีแอปยอดฮิตของเราที่มีเรื่องย่อ 3 บรรทัด ก็คือ ในขณะที่กำลังออกสำรวจสถานีอวกาศที่ถูกทิ้งร้าง กลุ่มนักสำรวจอวกาศรุ่นใหม่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่น่าหวาดหวั่นที่สุดในจักรวาล
ไม่เหมือนอีกแล้วอ่ะ
ก็ตรงประเด็นดีนะก็ตรงประเด็นดีนะก็คือ alienromulus เนี่ยใครที่เป็นแฟน alien น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าหนังภาคนี้มันสร้างต่อมาจากตัวของ alien ซึ่งก็เคยเป็นหนังสุดยอดฮิตเลยในโลกของเราที่เป็นหนังไซไฟนะครับตัว
ครับ
alienromulus เนี่ยจะกำกับโดยตัวของพี่เฟสอวาเลสซึ่งเขาตัดสินใจจะทำตัวของ alienromulus เนี่ยเป็นภาคเนื้อเรื่องที่เป็นเนื้อเรื่องก่อนระหว่าง1และ2จะเรียกว่าก่อนได้ไหมคือเป็นเนื้อเรื่องระหว่างภาค1และภาค2
เรียกว่า 1.5 ได้ไหมอย่างเงี้ย
1.5 ประมาณนั้น 1.5 เพราะว่าภาคนี้เนี่ยเขาเคลมว่าจะเป็นการผสมรวมกันระหว่างตัวของหนังภาคแรกของ
อืม
Ridley Scott แล้วก็หนังภาค 2 ของเจมส์คาเมรอน
อืม
คือหนังภาคแรกของ Ridley Scott เนี่ยจะเป็นหนังแบบ horror เต็มรูปแบบเลยก็คือเป็นหนังสยองขวัญแต่ว่าตัวของเจมส์คาเมรอนเนี่ยมันจะเป็น action horror
อืม
คือมันก็จะมีการต่อสู้กันนู่นนี่นั่นด้วยจนตอนหลังก็ได้ถูกเอาไปต่อยอดมากมายสำหรับตัวละคร alien นะครับทีนี้ภาคนี้มันจะมีกลิ่นอายของทั้ง2ภาคอยู่ด้วยกันดังนั้นก็เลยน่าจะตกได้ทั้งแฟนๆที่ชอบภาค1และภาค2คือไปอ่านความคิดเห็นมาเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีกลุ่มคนที่ชอบภาค1อยู่
อ่า
แล้วก็จะมีกลุ่มคนที่ชอบภาค2มากกว่าอยู่ซึ่งหนังภาคนี้มันจะมาเหมือนเสิร์ฟตรงกลางให้ทุกคนเนี่ยสามารถรับชมตัว
อ่า
alien ได้แล้วก็เป็นเหมือนหนัง alien ยุคใหม่ที่จะดึงดูดให้เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยก็มาติดตามตัว alien ด้วยตัวอัลบาเรสเนี่ยเคยกำกับหนังเรื่อง Evil Dead นะครับหรือว่าผีอมตะซึ่งก็คือมีความเป็นตัว horror อยู่ดังนั้นก็น่าสนใจมากๆคือตอนนี้ตัวของหนังยุคเก่าๆที่มันมาทำใหม่อ่ะมันจะถูกทำใหม่โดยผู้กำกับที่แบบเป็นแฟนหนังเรื่องนั้นอ่ะเพราะระยะเวลามันมากพอที่จะสร้างบุคคลขึ้นมาแล้วไงก็เลย
อืมชื่อเสียงอะไรด้วยอะไรอย่างงี้ป่ะ
อารมณ์เหมือนเป็นหนังจากแฟนพันธุ์แท้ alien อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันใครที่ชื่นชอบตัวของ alien เนี่ยก็ไปดูกันได้นะเขาเนี่ยจะทำชัดเจนเลยคือเขาจะแบ่งเป็น2ฟากฝั่งเลยก็คือจะมีช่วง phase แรกที่เป็นเหมือนหนังแบบตัวริดลีย์สกอตแล้วก็หนังภาค2ที่เป็นตัวเจมส์คาเมรอนก็จะเป็น phase 2เลย
ในเรื่องเดียว
ในเรื่องเดียวอันนี้คือที่เขาเล่าให้ฟังนะประมาณนั้นแล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยได้รับคำชื่นชมจากตัวของริดลีย์สกอตแล้วก็ตัวเจมส์คาเมรอนด้วย
ครับ ทั้งคู่อยู่แล้ว
แน่นอนเพราะว่าก็น่าจะได้ตังค์แหละเพราะว่าเอาลิขสิทธิ์เขาไปทำอันนี้ก็คือ
<laughs>
toppick ในสัปดาห์นี้นะครับตัวสามไปผลเนี่ยเราไปฟังกันในช่วงท้ายแล้วกันนะจ๊ะไปกันต่อที่ตัวของ SF ครับ SF ในสัปดาห์นี้ของเราเนี่ยก็จะมีหนัง Exclusive 1เรื่องนะก็คือตัวของ
เป็นเรื่องอะไรครับ
จำชื่อไม่ได้อะชื่อมันค่อนข้างยาว ชื่อเมืองพญายมปิดบัญชียมบาล หรือว่าในภาษาอังกฤษก็คือ Twilight of the Warrior War In นั่นเอง
ครับชื่ออย่างยาว
นะครับ ชื่ออย่างยาวก็คือจะเป็นหนังที่สร้างมาจากตัวของ graphic novel graphic novel คืออะไร ถ้าเกิด graphic novel ในภาษาไทยง่ายๆเลยก็คือสร้างมาจากการ์ตูน
อ่าการ์ตูน
สร้างมาจากการ์ตูนนั่นเองเพียงแต่ว่าเขาจะไม่เรียกการ์ตูนแบบนี้ว่ามังงะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการ์ตูนของญี่ปุ่นแต่มันเป็นการ์ตูนของฮ่องกงนะครับมาจากการ์ตูนฮ่องกง33
ครับ
เล่มจบนะก็ถือลิขสิทธิ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์บูรพัฒน์นะครับน่าจะชื่อเดียวกันเลย ก็คือตัวของแดนเถื่อนคนถ่อย Twilight of the Warrior War in เมืองพญายมปิดบัญชียมบาลก็คือชื่อเดียวกันเลย
<laughs> ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลย ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของเมืองที่เคยมีอยู่จริงด้วยก็คือตัวของเกาลูน เป็นเมืองกำแพงเกาลูน ซึ่งเป็นชุมชนในอาจที่มีอยู่จริง เคยเต็มไปด้วยปัญหาความรุนแรง การพนันและก็การใช้ยาเสพติด เป็นชุมชนตึกสูงที่แสงสลัว มีร้านค้ามากมายแทบจะครบทุกมิติ และกลายเป็นนิคมย่อยๆที่คนภายในแทบไม่ต้องออกมาเลยนะครับ ก็เลยก่อให้เกิดอาชญากรรมต่างๆในนั้นมากมาย ในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีดาราดังก็คือตัวของกูเทนเลอร์ กูเทนเลอร์เนี่ยเป็นดารานักบู๊ของฝั่งฮ่องกงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวของจินเป่า
ครับ
ของจินเป่านี่ใครคุ้นหน้าคุ้นตาคือเขาเล่นยิปมันอ่ะ
อ่าโอเคโอเค
หงจินเป่าแล้วก็มีหลินฟงที่รับบทโดยเฉินลั่วจิ้น อันนี้ผมไม่รู้จักจริงๆแต่ว่าไปดู
ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
trailer มาแล้วคือหนังเรื่องนี้เป็นหนังแบบสไตล์ฮ่องกงจ๋าเลย คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าตัวการ์ตูนอะเวลาสู้กันเขาก็ไม่ได้สู้กันด้วยปืนด้วยมีดด้วยหมัดเขาสู้ด้วยวรยุทธ์
อืม วรยุทธ์คือ
วรยุทธ์ก็คือหนังจีนอะสู้ด้วยหนังจีนแบบกำลังภายในอะ
อ๋อแบบกำลังแบบหมัดต่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่แบบต่อยแบบ
กำลังภายในเลยอ่ะ
กำลังภายในคือวรยุทธ์มันคือกังฟูที่แบบมีท่าไม้ตายอะไรแบบนั้นอะ
อ่าโอเค
ก็คือจะสู้ด้วยวิธีนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นหนังเรื่องนี้ trailer มันก็เลยออกมาแบบโคตรพ่อโคตรแม่แฟนตาซี ใครที่เป็นแฟนตัวของหนังฮ่องกงเนี่ยไปดูกันได้
<laughs>
เท่านั้นยังไม่พอในตัวของพากย์ไทยของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ทีมพากย์พันธมิตร แล้วก็ไม่ใช่ทีมพากย์พันธมิตรเป็นทีมพากย์แบบยุคบุกเบิกอะกลับมาเต็มไปหมดเลยมันไม่ใช่ทีมพากย์พันธมิตรอะแต่เป็นแบบ
ยุคแรก
เป็นทีมพากย์ที่เคยพากย์หนังฮ่องกงอยู่แล้ว
ๆอ่า
แล้วก็แฟนๆเนี่ยคุ้นเสียงกันอยู่แล้วมาให้พากย์แบบเต็มรูปแบบด้วยนะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยถล่มรายได้ในเอเชียไปกว่า200ล้าน
ครับ
US ดอลลาร์นะจ๊ะ
อืมเยอะอยู่นะ200 ล้าน
หนังฮ่องกงหนังฮ่องกงเอาโอเคต่อไปไปเรื่องอะไรกันดีไป หนังรักกันบ้างแล้วกันใช่ไหมมันหมดช่องหนังรักยัง
ใช่ ยัง
โอเคงั้นไปอีกเรื่องนึงก่อนจะไปหนังรักแล้วกันก็จะมีตัวของ sub อ่านว่าอะไรอะ
subservience
subservience ก็คือ servience เนี่ยมันก็คือคำนามของคำว่า service
อันนี้คือรู้หรือเดา
รู้แต่ว่าเดาจากรูปคำ
อ๋อ ผมไม่ชัวร์แต่เป็นไปได้
ประมาณนั้นอะก็คือเป็นคำว่า service อะมันจะเป็น subservience ก็คือจะเป็นเรื่องของเมแกนฟ็อกได้เมแกนฟ็อกมารับบทนำนะครับแล้วก็ได้พระเอกเนี่ยชื่อว่าไมเคิลมอร์โรเน่จากตัวของ365 Days ใน Netflix อารมณ์เหมือนเป็นแบบซีรีส์รักอะ
อ่าเคยดูอยู่ผมเคยดูอยู่
ก็จะมีเรื่อง erotic มีเรื่องอะไรอยู่ก็คือพระเอกนางเอกเนี่ยหล่อสวยเลยเรื่องย่อครับเรื่องราวของพ่อผู้ที่กำลังตกที่นั่งลำบากที่ได้ซื้อหุ่นยนต์แม่บ้านมาช่วยดูแลเรื่องต่างๆในบ้านโดยที่ไม่รู้เลยว่าเธอเริ่มที่จะรับรู้การมีอยู่ของตนเองและกลายมาเป็นศัตรูกับทุกคนในครอบครัวเฮ้ยสัปดาห์นี้คมนะเขียนแบบ
อืม เขียนคมมาแล้วเขียนสั้นด้วยนะไม่เหมือนวีคที่แล้วยาวแบบยาวสุดอะ
ไม่เหมือนวีคที่แล้วยาวชิบเป่งเลยอาจจะเป็นแบบบีฟจากฝั่งทีมงานไงซึ่งก็จะเป็นเรื่องของตัว AI เลยก็คือ จะเป็น AI ที่เขาไปซื้อมาเพื่อทำหน้าที่แทนภรรยาเขาที่ป่วยในโรงพยาบาลแล้วก็มีแววว่าจะตายแต่ว่า
ครับ
AI ตัวเนี้ยที่เล่นโดยเมแกนฟ็อกซ์เนี่ยก็อย่างที่รู้กันก็เป็นสไตล์ตัวของนักแสดงสาวเซ็กซี่อยู่แล้วก็คือเขาทำหน้าที่ทุกอย่างแทนภรรยาทั้งหมดเลยจนกระทั่งวันหนึ่งที่ภรรยาเขาดันกลับมาได้จริงๆเนี่ยมันก็เลยเกิดเรื่องราวแบบความหลอนโดย AI ที่หลงรักมนุษย์ผู้ชายแล้วควบคุมเทคโนโลยีทุกอย่างได้ในโลกเนี่ยก็เลยเกิดขึ้นนะครับตัวพล็อตหนังก็เป็นพล็อตหนังแบบ
อืม
AI ไซไฟทั่วไปที่ไม่ได้มีมิติอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ไปดูกันได้ใครชอบเมแกนฟ็อกซ์ก็ไปดูแล้วกันหรือใครชอบ
ผมน่าจะไปดูผมชอบ
นักแสดงชายก็ไปดูแบบนั้นแต่ผมน่าจะผ่านเรื่องนี้
เออเดี๋ยวผมไปดูให้
โอเคไปงั้นไปต่อที่หนังรัก2เรื่องของเราในสัปดาห์นี้นะครับก่อนที่เราจะไปฟังแม่นาคทะลุมิติที่เราเพิ่งไปดูมาก่อนหน้านี้กัน
ครับ
นะก็จะเป็นตัวของ It Ends With Us นะครับเรื่องนี้ไปหาประวัติมาแล้วแต่พอฟังเรื่องย่อกันก่อนจากนวนิยายสุดประทับใจและขายดีทั่วโลกจากปลายปากกานักเขียนชื่อดังเล่าไปเลยแล้วกันก็คือตัวของนิยายเรื่องนี้ร่องรอยแห่งรักเราหรือว่า It Ends With Us เนี่ยเขียนโดยตัวของคุณคอลีนฮูเวอร์
อืม
ซึ่งทำยอดขายไปได้1ล้านก๊อปปี้
โอ้โหย
ไม่ใช่แบบ1ล้าน US ดอลลาร์นะ
บาทเอ้ยเหนือ US ดอลลาร์
คือขายไป1ล้านก๊อปปี้อ่ะจำนวนเล่มตอนนี้ครบ1ล้านก๊อปปี้ไปแล้วนะครับดัดแปลงสู่ภาพยนตร์ที่แสดงโดยตัวของเบคไลฟ์ลีเป็นลิลลี่บูมหญิงสาวผู้เคยผ่านอดีตที่เจ็บปวดและบาดแผลในใจสมัยวัยเยาว์เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบอสตันเพื่อเติมเต็มความฝันที่จะมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตนเองเมื่อลิลลี่ได้พบกับศัลยแพทย์หนุ่มเจ้าเสน่ห์ไลฟ์คินเดตที่แสดงโดยจัสตินบันโดนี่เขาเป็นผู้กำกับด้วยนะก็คือแสดงนำด้วยกำกับด้วยไฟรักก็ได้
จำนวนเล่ม
spark ขึ้นแต่ทว่าเมื่อทั้งสองตกหลุมรักกันและรักกันอย่างเร่าร้อนและลึกซึ้งลิลลี่กลับเริ่มที่จะมองเห็นตัวตนอีกมุมหนึ่งของไลฟ์ลืบความลับอีกมุมของเขาที่ตอกย้ำให้เธอใครมันใช้คำว่าหลืบความลับกันบ้าง <laughs> ที่ตอกย้ำให้เธอย้อนนึกถึงร่องรอยรักและเรื่องราวในอดีตของพ่อและแม่ของเธอและเมื่อแอตลาสคอริแกนชายหนุ่มผู้เป็นรักแรกของลิลลี่หวนกลับเข้ามาในชีวิตของเธออีกครั้งอย่างบังเอิญความสัมพันธ์ระหว่างลิลลี่และไลท์ก็ยิ่งสั่นคลอนคือมันน่าจะชื่อว่าไลมากกว่ามั้งมันเป็นแบบมันไม่ใช่ไลท์มันเป็นสระไอรอเรือรอลิงกะลันน่าจะเป็นไลนะความสัมพันธ์ระหว่างลิลลี่และไลก็ยิ่งสั่นคลอนลิลลี่ค้นพบว่าพลังและความเข้มแข็งเท่านั้นที่จะช่วยให้เธอยืนหยัดและตัดสินใจเลือกสิ่งที่ยากเย็นที่สุดกับอนาคตตนเองเข้าใจแล้วคือถ้าเกิดมันเป็นหนังต่างประเทศอ่ะเขาจะเขียนมาให้เมเจอร์เว้ยเข้าใจปะ
อ่า อ๋อแล้วก็แค่มาแปลสรุปนั้นถูกป่ะประมาณนั้นที่เขาย่อมาแล้ว
แบบ แค่มาแปลไอ้ท่อนอังกฤษนั้นอะที่เขาย่อมาแล้ว
แต่ถ้าเป็นหนังไทยเนี่ยน่าจะย่อเองเอ้ยน่าจะเขียนเองเพราะไม่ได้มีคนเขียนสรุปมาให้
ประมาณนั้นแล้วก็แบบ
ก็เลยล่อยาวหน่อย
พวกหนังเรื่องอื่นที่มันไม่มีบีฟมาให้ก็จะสั้นๆ
อืมอืมอืมโอเค
อย่างแม่นาคทะลุมิติน่าจะมีบีฟมาเดี๋ยวไปรอฟังแล้วกันว่ามันจะยาวแค่ไหนในช่วงท้าย
อืม ได้ได้
โอเคตัวของ It Ends With Us ครับเท่าที่ดู trailer มาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหญิงสาวที่เขามีความรักกับสามีแต่ว่าสามีชอบทำร้ายร่างกาย
เออ
แล้วเขาก็ไปเจอกับเพื่อนสมัยเด็กของเขาที่เป็นแบบรักแรกรักอะไรกันอะแล้วก็มีความคิดที่อยากจะแบบเลิกกับสามีคนนี้เพื่อไปอยู่คนนั้นแต่ว่าแก่นของเรื่องจริงๆมันอารมณ์ประมาณว่าให้มองแบบความรู้สึกของหญิงสาวที่เขาต้องเลือกมากกว่าระหว่างเลือกว่าแบบความแบบมั่นคงทางสังคมว่ากูแบบไม่หย่ากูอยู่กับสามีคนนี้ที่เขาภายนอกดูเป็นคนดีนะ
อืม อ่า
แบบดูเป็นเนี้ยบหรูเลิศเลยแต่ว่าภายในเนี่ยไม่ดีหรือการที่แบบจะออกไปอยู่กับรักที่แท้จริงเพื่อจะได้มีความสุขในชีวิตสักทีอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เป็นนิยายขายดีใครอยากรู้ว่าแบบเนื้อเรื่องเนื้อราวเป็นยังไงก็ไปหาอ่านก็ได้แต่ผมอะรู้ทั้งเล่มละผมไปหารีวิวมา
เคยอ่านเนาะ อ๋
ดูทั้งเล่มละ
เดี๋ยวผมไปดูผมจะไปดูเบคไลฟ์ลี่
ว่าในเรื่องเป็นยังไงนะครับเอาโอเคเดี๋ยวไปต่อกันที่ตัวของเพลงรักพาเธอกลับมานะมาฟังเรื่องย่อครับตัวของมินาโตะกำลังเรียนศาสตร์ด้านดนตรีอยู่ที่ต่างประเทศแต่เขาต้องกลับมาที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหลังเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่กระทบบาดแผลในจิตใจก่อนจะถูกย้ายไปเรียนที่สถาบันดนตรีอันทรงเกียรติระดับประเทศเขาบังเอิญได้ยินเสียงเพลงไพเราะจากเปียโนโชยมาจากอีกที่หนึ่งใช้คำว่าโชย
โชยด้วยนะ
จริงๆมันทำภาษาไทยมันต้องแบบว่าได้ยินมาจากอีกที่หนึ่ง
เออ
หรือว่าแว่วๆมาจากอีกที่หนึ่งเพราะโชยมันใช้กับกลิ่นและเพลงนั้นก็ทำให้เขาได้พบกับยูกิโนะที่กำลังเล่นเพลงนั้นอยู่แหละมันจะเป็นใครล่ะเมื่อเขาถามชื่อเพลงที่เธอกำลังเล่นอยู่นั้นเธอตอบแค่เพียงว่าเป็นความลับนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพวกเขาก็มีเสียงดนตรีในการเชื่อมกันและการผสานบาดแผลทางจิตใจด้วยเสียงบรรเลงจากเปียโนแต่อยู่ๆยูกิโนะก็หายตัวไปจุดๆๆก็คือชื่อภาษาอังกฤษของเรื่องนี้มันคือ
แวว
Secret
ก็คือความลับนั่นแหละ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันเป็นชื่อเพลงหรือเปล่าไงหมายถึงว่าชื่อเพลงมันอาจจะชื่อ Secret ยูกิโนะอาจจะกวนก็ได้แบบว่าชื่อเพลงคือชื่อ Secret เหมือนเวลาเราสร้างชื่อ Wi-Fi แล้วเราก็ตั้งชื่อว่าไม่มี
เออ
Wi-Fi
เออไม่บอก
เวลาคนมาถามว่ามี Wi-Fi ไหมก็บอกไม่มี Wi-Fi แต่จริงๆมันชื่อไม่มี Wi-Fi ไงก็เลยไม่รู้ว่าเป็นแบบนั้นกลับมาหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้สร้างมาจากนิยายรักของไต้หวันแล้วก็เหมือนจะเป็นหนังรักของไต้หวันด้วยไม่ใช่นิยายเป็นหนังรักของไต้หวันเลยแต่ว่าเขาเหมือนซื้อลิขสิทธิ์มาทำเพราะว่าชื่นชอบมากๆโอเคต่อมาก็ไปฟังทางด้านตัวของแม่นาคกันละกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปสามเหตุผลคือแม่นาคทะลุมิติครับที่เราไปดูมาเป็นหนังไทยเลยแล้วในที่สุดเรื่องย่ออันยาวเหยียดของเมเจอร์ก็กลับมานะครับ
รอด ครับ
ถ้าเล่าเนี่ยมันน่าจะนานนะ
สรุปไหม
เดี๋ยวผมสรุปให้แล้วกันฟังไปเลยฝนนะครับที่แสดงโดยทัพทีมอัญญลินครับได้มาสมัครที่โรงเรียนแห่งหนึ่งโดยมีน้องชายกับน้องสาวมาด้วยฝนเนี่ยเป็นคนชอบประวัติศาสตร์แม่นาคมากจึงได้ค้นหาประวัติศาสตร์แม่นาคมาตลอดสี่สหายช่างมันละกันตรงนี้ที่แอบดูครูฝนอยู่ก็คอยติดตามน้องชายครูฝนมาโรงเรียนก็โดนเพื่อนรังแกวันหนึ่งฝนได้ไปค้นเจอหนังสือแม่นาคน้องชายก็เกิดเรื่องโอเคแสดงว่านี้ไม่ใช่เมเจอร์เขียน <laughs> ก็เขียนงงจัดสี่สหายที่คอยติดตามครูฝนตลอดเวลาก็สงสัยว่าครูฝนเนี่ยฉุดกระชากน้องชายน้องสาวไปทำไมจึงตามไปดูทันใดนั้นครูฝนทำหนังสือแม่นาคตกลงพื้นทั้งสี่สหายจึงต่อว่าครูฝนต่างๆนานาด้วยอภินิหารของแม่นาคที่แสดงโดยขวัญกฎชะสอนจึงทำให้ทั้งหมดที่อยู่ในห้องไปสู่อีกมิติครูดาวครูเฟิร์สและแคนดี้มาเห็นเหตุการณ์ก็ตกใจจึงหาผ้ามาสวดเพื่อจะเรียกครูทั้งหมดกลับมาโอเคก็คือมีตัวละครหลักตัวละครหนึ่งคือครูฝนเนี่ยเขามีน้องชายน้องสาวแต่น้องชายน้องสาวเนี่ยโดนแกล้งจึงพาน้องมาแอบอยู่ในห้องห้องหนึ่งเพราะเพื่อนโดนรังแกแล้วกลายเป็นว่าไอ้สี่สหายเนี่ยซึ่งก็จะเป็นตลกมีแบบพี่แซคซุมแพรมีพี่อีทโปงลางมีมาริโอโจ๊กอะไรเงี้ยเขาก็เลยหลุดไปยุคของแม่นาคด้วยกันการมาสู่ยุคหนึ่งของครูฝนน้องชายน้องสาวและสี่สหายมีการสู้รบฆ่าฟันเกิดขึ้นทุกคนหนีกันอุตลุดจนมาเจอกับบ้านหลังหนึ่งทุกคนรีบเข้าไปโดยไม่รู้ว่าเป็นบ้านแม่นาคพอเห็นทั้งหมดตกใจจึงคิดจะหนีแล้วมาเจอเรือลำหนึ่งอันนี้อ่านตามเขาเลยนะ
อืม เออ
ลอยมาตามน้ำคือหมายถึงแบบเว้นวรรคอย่างนี้แหละแล้วมาเจอเรือลำหนึ่งลอยมาตามน้ำมีศพเต็มลำกำลังจะไปให้พระสวดแต่สี่สหายต้องการเรือเห็นมีศพจึงโยนศพทิ้งลงแม่น้ำและเอาเรือไปแต่เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นทันทีเกิดน้ำวนทำให้เรือคว่ำแต่ทั้งหมดก็กลับมาที่เดิมที่ครูดาวครูเฟิร์สแคนดี้ให้พระสวดอยู่แต่ไม่กลับมาเปล่าพวกดวงวิญญาณโอเคมันเขียนอย่างนี้เลยให้พระสวดอยู่แต่ไม่กลับมาเปล่าพวกวิญญาณผีปีศาจตามกลับมาด้วยก็คือเปล่าคือไม่ได้กลับมาแบบแค่แก๊งเนี้ย
อ๋อ
สี่สหายบอกกับทุกคนว่ามีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังแต่ตอนนี้ให้กลับบ้านไปก่อนโดยไม่บอกว่าเจอกับพวกวิญญาณผีปีศาจตามไล่ล่าทุกคนหนีกระจัดกระจายแม่นาคกับแดงปรากฏตัวทันทีเพื่อปกปักรักษาทุกคนแม่นาคจะจัดการอย่างไรตื่นเต้นแบบไหนโอ้โหเนื้อเรื่องโคตรจะทะลุมิติแต่คือเขาโปรยไว้ช่วงท้ายว่าตัวของเรื่องนี้ทำให้คุณลืมแม่นาคทุกเรื่องที่คุณเคยดู
ก็มีสิทธิ์ลืมจริงอ่ะ
ก็มีสิทธิ์ลืมแล้วมั้งเนื้อเรื่องมั่วซั่วขนาดนี้แม่นาคทะลุมิติเฮ้ยแต่มันมั่วจนน่าดูนะเว้ย
<laughs> ขนาด ขนาดคุณอ่านเมื่อกี้ผมยังแบบอะไรเนี่ย
หนังแบบนี้สนุกหนังแบบนี้สนุกก็อารมณ์เหมือนแม่นาครอบนี้มาเป็นตัวดีแล้วก็คือทะลุมิติไปเจอกับผีปีศาจในยุคนั้นแต่ว่ามีแม่นาคตามกลับมาช่วยปกป้องเราก็จะได้เห็นแม่นาคเนี่ยสู้ก็คือเป็นอิทธิฤทธิ์แบบผีไทยๆนะครับสามเหตุผลที่ต้องไปดู
อ่า อ่า
alienromulus เลยเป็น toppick คุณคิดมาเลย3ข้อ
ข้อแรกเลยครับ
เพราะ toppick ผมเนี่ยคือเมืองยมบาลอยู่แล้ว
เอาผมนึกว่าคุณใช้ไม่น่า
แม่นาคแม่งเกินไปว่ะ มันก็ดูสนุกดีนะแต่มันแบบคือประเทศไทยมันจะใช้คำว่าหนังเกรด B ได้ไหมมันก็คือหนังเกรด B แบบนั้นอะแล้วก็เท่าที่ดู
อืม
trailer มาฉากตัดคอยังแบบ CG อย่างนั้นอยู่เลยอะช่อง7อะชื่นชมมันเนี่ยนี่ชื่นชมเนี่ยชื่นชม
อ๋อ ได้
CG ช่อง7
เป็นแนวที่เราชอบตลกตลกอ่ะเอาฮา
ครับ ก็ไม่ตลกขนาดนั้นแต่ว่าชื่นชมแบบประชดหน่อยๆ
สำหรับ alien นะครับ alienromulus ข้อแรกเลยเนี่ยสำหรับผมเลยถือว่าเป็นหนัง alien ที่หายไปนานและกำลังกลับมาอีกครั้งข้อที่2เลยครับก็คือเป็นหนังที่เป็นภาคกลางระหว่างแล้วก็ผสมผสานทั้ง2รูปแบบ
โอเคโอเค
แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น alien หนังยุคใหม่สำหรับเด็กๆ
ก็ได้ก็ไม่มีปัญหาประมาณนี้3ข้อนะครับนี่คือเหตุผลที่คุณต้องไปดู alienromulus นั่นเองยังไงเดี๋ยวไปคุยกันในชิวแอนแชทกัน
ครับผมและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องทางอื่นๆของเราเนี่ยครับ week หน้าจะมีหนังเรื่องอะไรเข้าอย่าลืมติดตามพวกเรา watchfriends ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอบนี้ทำมาจากนิยายเยอะเนาะ
ไม่ใช่นิยายอันนี้เป็นพูดผิด
ไม่หมายถึงจากหนังสือเลยแบบเอามาจากอย่างอื่นอะ
2 เรื่องเองไอสัตว์2เรื่องจาก5ไม่เยอะหรอกไม่เยอะไอ้เหี้ยมันต้องเยอะกว่านั้นอันนี้คือมันเอามาจากแบบไต้หวันมันเอามาจาก inspire แต่ถ้าเกิดมึงจะนับแม่นาคไปด้วยก็นับว่า inspire ด้วยอะก็คือยังไงตัวของหนังอะพื้นฐานอะมันจะสร้างมาจากบางสื่อที่มันมีอยู่ก่อนแล้วดังนั้นในงานที่มันสร้างมาจากนิยายนู่นนี่นั่น alien ก็นิยายแฮร์รี่พอตเตอร์ก็นิยาย
เออ เออ
ถูกไหมล่ะ Predator เคยเป็นนิยายมาก่อนคือมันเคยมีสื่อตรงนั้นมาแล้วแล้วหยิบมาทำเป็นภาพเคลื่อนไหวไงเหมือนมังงะกับแอนิเมชันไง
เออ ใช่ก็หมายถึงว่า week นี้ทั้งสัปดาห์เกือบทุกเรื่องมันมาแนวนี้ไง
มีแค่ 2เรื่องไงที่กูบอกมึงไอสัตว์
เอ้าแต่ว่ามันก็มี best selling อันนึงไม่เหรอไอ้เบคของเบคไลฟ์ลี่ก็ทำมาจากอันนี้อันนึงก็ทำมาจาก graphic novel นี่
ใช่ แล้วก็ secret ไง จะว่าอย่างนั้นก็ได้แหละจะว่าอย่างนั้นก็ได้แหละก็คือถ้าเกิดมึงจะบอกว่าทำมาจากสื่อทั้งหมดอะ
กำลังมาผมอยากสื่อแค่ว่าแบบทำมาจากอะไรที่แบบเคยมีมาอยู่แล้วแล้วทำเอามาทำเป็นหนังประมาณนั้นอ่ะแบบไม่ได้แต่งใหม่อ่ะเข้าใจปะ
ไอ้ที่กูบอกคือหนังมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเข้าใจไหมหมายถึงถ้ามึงจะบอกว่าหนังถ้าเกิดมึงจะบอกว่าหนังสัปดาห์นี้ทำมาจากไอ้นี่เยอะไอ้หนังสัปดาห์ที่แล้วอ่ะมันก็ทำมาจากนี้แหละเพียงแต่ว่ามันไม่ได้อ้างอิงถึงชัดเจนขนาดนั้น
อ่า อ๋อกลับถึงขนาดนี้ที่บอกว่าแต่งมาจากนิยายเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่ใช่ ใช่อะไรแบบนั้นไปโอเคก็อย่างที่บอกไปคือส่วนใหญ่หนังอะมันจะสร้างมาจากสื่อบางอย่างอยู่แล้ว
อ่า ครับ
เพียงแต่ว่าการอ้างอิงเนี่ยมันจะเป็นแบบอารมณ์เหมือน marketing ของหนังอะเช่นแบบมึงอาจจะไม่ได้เคยอยากดู
อืมอืม
The End With Us เลย It End With อะไรแต่มึงรู้ว่ามันขายได้ล้านก๊อปปี้มึงก็เลยอยากไปดู
เออ อ่าโอเคโอเค
หรือว่าการที่มันโปรโมทว่าไอ้เมืองพญายมอ่ะมันทำมาจากการ์ตูนเรื่องเนี้ยก็คือให้แฟนการ์ตูนเรื่องเนี้ยไปดูไงอะไรแบบนั้นคือส่วนใหญ่หนังมันจะมาจากสื่ออะไรบางอย่างอยู่แล้ว
อยากจะไปดูโอเค อืมอืม
ยกเว้นจะแบบเขียนมาเป็น original อย่างเช่นมาเวลถ้าเกิดมันจะพูดอย่างนั้นอะมาเวลก็คือ
ก็มาจาก comic
มาจาก comic ทั้งหมด
อืม
อย่างนั้นไงแบทแมนก็คือมาจาก comic ไง
แต่พวกนั้นมันอาจจะดังอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมาพูดถึง
เออ ใช่ใช่อันนี้คือที่กูจะสื่อ
ว่าโอเคเดดพูลลินแต่งมาจาก comic สมัยก่อนนะคือแม่งรู้อยู่แล้ว
ใช่ถูก
แต่อันนี้คืออาจจะเป็นเฉพาะทางนิดนึงแล้วก็
เอ
marketing ส่วนหนึ่งที่คุณบอก
อแบบนั้น
โอเคโอเคครับ
ดังนั้นคือจะไปบอกว่าสัปดาห์นี้หนังสร้างมาจากเยอะกับแบบเฮียสัปดาห์ที่แล้วมันก็สร้างมาเยอะไอสัตว์เดดพูลก็สร้างมาจากการ์ตูนทำไมมึงถึงไม่พูดเข้าใจปะ
<laughs> อ่า เออ ไม่พอรอบนี้มันดันผมโดนกรอกใน trailer เยอะไงก็เลยรู้สึกแค่ว่าเออสัปดาห์นี้มันมาจากนิยายนี้แหละเยอะแต่พอคุณพูดก็โอเค
ประมาณนั้น แบบนั้นเลยคือหนังมันสร้างมาจากสื่ออะไร something อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันเอามาต่อยอดอะไรให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวแค่นั้น
เข้าใจเห็นภาพ <laughs> ครับ โอเคได้
นะครับประมาณนี้ก็คือตัวของชิวแอนแชทรวมถึงไอเรื่องวิธีการเขียนคำบรรยายของเมเจอร์ที่เราบอกไปด้วย
เออ
ก็คือนั่นแหละถ้าเกิดมันยาวคืออาจจะเป็นแบบฝั่งทีมงานหนังอะบีบมาหรือส่งมาให้ก่อนแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ทีมงานหนังส่งมาทีมงานเมเจอร์ก็ถือว่าเขียนได้คมมากเวลาเขียน3บรรทัดนี่คือโอเครู้เรื่องเลยจบครบทุกประเด็น
สรุปจริงอ่ะ
สรุปจริงสรุปจริงสัปดาห์นี้ก็มีหนังน่าดูเยอะนะครับ alienromulus เนี่ยตอนดูตัวอย่างแรกๆผมไฮนะแต่ว่าพอมามองย้อนดูตัวเองว่ากูก็ไม่ได้ชอบ alien อะไรขนาดนั้นก็เลยทำใจให้เป็น
อืม
toppick ไม่ได้
เออผมว่าไม่เคยดูหนึ่งสองแต่ว่าเคยดู Alien vs Predator แนวแนวนั้น ก็เลยตอนนั้นชอบมากแนวแนวพวกหนัง alien หนังคาสู้กัน
โอ้ยเฮียก็มึงดูตอนเด็กอะชอบอยู่แล้ว
เออ แต่ว่าไม่แน่ตอนนี้ผมกลับไปพอไปดูจริงๆอาจจะไม่ได้ชอบ
ก็คือ
alienromulus ก็ได้นะแบบให้ไปแล้วอ่ะ
ผมกลับเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือผมคิดว่าถ้าเกิดผมไปดู alienromulus ตอนนี้ผมจะชอบเพราะว่าวัยตอนนั้นที่มันดู
อืม
alien 1 alien 2ไม่แปลกใจว่าทำไมเด็กอายุประมาณเราอะถึงไม่ได้ดู
เออ
alien ขนาดนั้นเว้ยคือ alien อะคนชอบอะคือพวกเนิร์ดคล้ายๆแบบคนชอบ Star Wars สมัยก่อนอะไรแบบนี้เป็นแบบพวกชอบไซไฟแต่ว่าตอนที่
อืมอืมอืม
alien 1กับ alien 2ออกมาเราเด็กไปเว้ยซึ่งพอภาพลักษณ์มันเป็นภาพยนตร์สยองขวัญอะเราเลยไม่ชอบเราเลยไม่ดู
เรายังแนวการ์ตูนแนวอะไรอยู่เลยมั้งสมัยเด็กตอนนั้นอ่ะ
ประมาณนั้นมันน่าจะเป็นหนังที่เด็กไม่ชอบอ่ะก็เลยทำให้ผมอ่ะไม่ชอบหนัง alien โผล่มาในบิ๊กซีนีมาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ดู
ผมว่าจะต้องเป็นประมาณมัธยมปลายหรือมหาลัยช่วงแนวๆนี้กำลังดีป่ะ
ในยุคนั้น
อายุอ่ะ
ในยุคนั้นประมาณนั้นคนที่แบบชอบหนังสยองขวัญเลยเพราะเด็กมันก็ไม่ค่อยชอบขนาดนั้นไงอันเนี้ยกำลังมองย้อนดูว่าเป็นสาเหตุอะไรที่ทำให้ไม่ได้ดูหนังที่มันดีอย่าง
อืม
alien
อืม
ก็เลยให้ไม่ได้แต่คิดว่าตอนเนี้ยไปดู alienromulus อาจจะชอบแหละเพราะว่าโตมากพอแล้วก็เสพสื่ออะไรมากพอที่จะทำให้เข้าใจว่า alien มันเป็นยังไงหรือว่าความน่ากลัวของมันเป็นยังไง
ใช่แล้วว่าไหนแล้วยิ่งหนังแนว thriller แอคชั่นหรือ horror อย่างนี้คุณยิ่งชอบอยู่แล้วด้วย
อาจจะไม่ได้ชอบทุกเรื่องหรอกคือชอบแนวแต่ว่า
ผมว่า ไม่หมายถึงว่าแนวเออชอบแนวนี้ก็เลยน่าจะยิ่งโดนเข้าไปใหญ่ไงที่ผมหมายถึง
แต่ไปดูแท็บมาก็ไม่ชอบขนาดนั้นนะไปดูแท็บมาก็ไม่ชอบขนาดนั้นส่วนตัวรู้สึกว่าแบบ
ไม่โดนนะไม่โดนใจ
มันก็โดนใจในวิธีการหนีวิธีอะไรแต่ผมไม่โดนใจตรงที่มันไม่ได้เจาะตัวของพระเอกมากขนาดนั้นนะคือพระเอกเรื่องนี้มันเป็นฆาตกรนะแบบว่าทำไมเขาถึงกลายมาเป็น
และแบบประวัติศาสตร์ปะ The Butcher ได้
แบบนั้นอะคืออยากให้เจาะมากกว่านี้รวมถึงแบบ
อืม
อยากให้โชว์วิธีการฆ่าหรือว่าวิธีการ kidnap คนมากกว่านี้เพราะว่าตัวของจอห์นฮาเนนเนี่ย
อืม
จำชื่อในเรื่องไม่ได้เขาเป็นส่วนผสมของฆาตกรต่อเนื่องหลายคนมากๆแบบมีส่วนผสมของฆาตกรต่อเนื่องในนั้นแบบพวกเท็ดบันดี้พวกแบบ BKT Killer อะไรเงี้ยหลายคนมากๆซึ่งไอตัวอย่างแค่2คนเนี้ยที่เป็นแบบฆาตกรชื่อดังของอเมริกาเนี่ยมันก็น่าสนใจแหละแต่ว่าเขาไม่ได้เจาะในฝั่งนั้นกลายเป็นไปให้บทลูกสาวตัวเองก็เลยเฉยๆ
อืม ครับ
คือหนังเรื่องนี้ผมตั้งชื่อเล่นให้ว่าเป็น Taylor Swift กู้โลกอ่ะก็คือเป็นแบบนักร้องเพลงป๊อปอ่ะอันนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูก็จริงๆฟังได้เพราะว่าเนื้อเรื่องหนังมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น
<laughs> อ่า
เพราะสุดท้ายแล้วมันคือหนังที่แบบทำให้เราใจช่วยทั้งฝั่งคนดีแล้วก็ฝั่งทั้งตัวร้ายที่มันทรงเสน่ห์มากอารมณ์เหมือนโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยเราก็เอาใจช่วยฝั่งนู้นไปด้วยอยากรู้ว่าตัวฆาตกรจะรอดได้ยังไงแต่ผมแค่อยากรู้ว่าปมเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้ฆาตกรเป็นคนอย่างเงี้ยแบบชอบสังหารคนที่
อ่าอ่าอ่า
perfect อันนี้คือเหมือนรีวิวหนังแท็บไปด้วยเลยนะ
เออ
พลางๆแล้วกันเดี๋ยวอาจจะทำเป็นแบบสกู๊ปหรือว่าข้างที่นั่งผีให้หนึ่งทีเรื่องของฆาตกรต่อเนื่องคือปมของตัวพระเอกอะ
สั้น
The Butcher เนี่ยเขาชอบสังหารคนที่ perfect หรือว่าใกล้เคียงคำว่า perfect อย่างเช่นตัวของเหยื่อในเรื่องเนี่ยมันเป็นนักศึกษาที่เป็นแบบคนที่ประสบความสำเร็จเรื่องแบบการจะช่วยโลกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ๆอืมอืม
ตัวของ The Butcher จะมองว่าคนอย่างเงี้ยไม่จริงไม่ใช่ของจริง
สร้างภาพอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เพราะว่าทุกคนอ่ะมันแตกสลายได้หมด เขาก็เลยจะจับคนพวกนี้มา หรือแม้แต่จับไอ้คนแรกที่มันมีข่าวที่ว่าเป็นแบบพ่อของลูกที่ดีกำลังจะทำดีทำนู่นทำนี่จับมาฆ่าหันศพอ่ะ เพราะว่าตัวของ The Butcher อยากแสดงให้เห็นว่าแม้แต่คนที่ perfect ขนาดเนี้ยก็ยังโดนกูสับเป็นชิ้นๆได้ แล้วพวกมึงมีสิทธิ์อะไรมาคิดว่าพวกมึงดีกันนักหนากูก็จะฆ่าพวกมึงให้หมด
อื ม
อย่างเช่นที่เขาอยากฆ่าตัวของ Taylor Swift ในเรื่องนะกูไป Taylor Swift ประจำเขาชื่อว่า Miss Raven
เออ
ก็คือการที่อยากฆ่ามิเลเวนในเรื่องเพราะว่าหูมิเลเวนแม่งเป็นนักร้องดังไม่พอแม่งเสือกมีจิตใจที่ดีอยากจะช่วยเหลือทีมงาน staff ข้างหลังอีกแม่งรู้สึกว่าคนนี้ perfect กูมีอารมณ์อยากจะฆ่าขึ้นมาเลยคือผมอยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังฆาตกรมากกว่านั้นแต่ก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่แบบธีมของเรื่องที่มันเป็น trap ไง
storyboard ที่มันจะสร้างขึ้นมาอ่าอ่า
แบบนั้นนะผมก็เลยไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่กับการที่นักร้องร็อกคนหนึ่งไม่ใช่นักร้องร็อกนักร้องเพลงป๊อปช่วยเหลือโลกได้ขนาดนี้หรือว่ากล้าเผชิญหน้าฆาตกรโรคจิตได้ขนาดนี้โคตรจะเป็นไปไม่ได้ในมุมมองผม
อ่าโอเค อืมอืม
แล้วเราก็ไม่ได้รู้ปมเบื้องลึกเบื้องหลังของมิสเซเวนด้วยว่ามึงเป็นใครทำไมมึงถึงอยากทำดีขนาดนี้แต่แม้มันอาจจะเป็นแบบเรื่องปกติของอเมริกันชนหรือเปล่าแต่ว่าการที่มึงเจอกับฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่ามาแล้ว12-13
เออ
คน
อืม
นั่งอยู่ในรถคันเดียวกับมึงอะมึงไม่เหงื่อแตกอะให้มันรู้ไป
เออผมว่าถ้าจะให้มันถ้าจะพูดให้มันระทึกก็อาจจะต้องมีประวัติว่าแบบทำไมมิสเลเวนถึงอยากช่วยอาจจะมีปมตั้งแต่เด็กเลยแบบเออต่อให้เป็นฆาตกรแต่แบบกูก็ต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ย อะไรแบบนั้น ใช่ใช่คือผมไม่เชื่อคือผมไม่เชื่อว่ามิเลเวนจะทำ
อ่าไม่ได้บิวไฮผุน
action แบบนั้นได้
อืมอืมโอเค
ในจังหวะต่างๆอะไรเงี้ยเป็นผมอะถ้าเกิดสมมุติมาขู่ว่าเอ้ยมึงต้องพากูหนีนะถ้ามึงไม่พากูหนีอะไอ้นักศึกษาคนนี้ตายนะกูอาจจะปล่อยตายนะเพราะว่าคนที่คุยกับกูอยู่อะคือ The Butcher ที่เป็นแบบฆ่าคนมาแล้ว13 คนอะ
อืม
ไม่รู้ว่านั่งรถไปกับเขาหรือว่าขึ้นลิมูซีนจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเป็นกูกูก็แบบคนนี้ค่ะคือ The Butcher
เออ
แล้วก็ปล่อยเขาฆ่าคนนั้นไปเพราะว่านี่คือคนที่ฆ่าคนมา10 กว่าคนคือไอ้เรื่องคำว่าชีวิตแต่มันอาจจะแลกกันไม่ได้แต่ว่าต่อให้เราไม่ช่วยหรือช่วยมันก็ มันเสี่ยงไปอ่ะมันเสี่ยงไปที่เราจะโดนฆ่าไปด้วยอ่ะเกิดสมมุติว่าเราช่วยเหลือออกมาจากรถลิมูซีนแล้วไม่ได้ไหวพริบดีแบบพาไปบ้านหรือว่ามีลูกสาวอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมิลเลอร์เวนแม่งคือตายห่าไปแล้วเว้ย
เออ อืม
ตายห่าไม่พอคนที่อยู่ในโทรศัพท์ก็จะตายห่าไปด้วยกูเลยรู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดมันแบบมันไม่จริงอ่ะคือ
อืมคือมันสร้างมาเพื่อความบันเทิงแหละแต่ว่ามันไม่ได้
ประมาณนั้น
real หรือนี่เลยไม่ได้ทำให้คุณว้าว
ไม่ได้ว้าวคือ M. Night Shyamalan เนี่ยเขาก็หนังมันสนุกนะอันนี้ไม่ได้บอกว่าหนังไม่สนุก
เออเชิง plot twist เชิง
ไม่ plot twist ด้วยกูไม่เห็นเรื่องนี้จะ
ไอเดีย
plot twist เลยคือเหมือนพี่ M. Night เขาโยนทุกอย่างทิ้งหมดแล้ว
อ่า
แต่ว่าเขาอะดันไปได้วิธีการเล่าเรื่องแบบที่เขารู้แล้วว่าจะเล่าเรื่องยังไงให้สนุกเล่าเรื่องยังไงให้คนตื่นเต้นแบบเอาใจช่วยทั้งสองฝั่งหรือว่ามีวิธีการหลบหนีหรืออะไรไงที่มันแบบมันดูว้าวอะแต่มันไม่ได้มีหักมุมไม่ได้มีหักมุมอย่างไอฉากสุดท้ายที่เป็นแบบตัวของผู้หญิงผมขาวที่เหมือนแม่มาพูดอันนั้นหักมุมหรอก็ไม่หักมุมเพราะแม่งปูมาตั้งแต่แรกแล้วว่าผมขาวเหมือนกันแม่งถ่ายผมให้ดูทุกรอบ
อ่า เออ
หันหลังก็ถ่ายแล้วพยายามถ่ายช่วงหันหลังด้วยคือตอนแรกที่แม่งมาพูดอะคือกูรู้เลยว่าอ่ะไอ้ยี่นี่ไม่ใช่แม่แน่ๆเป็นคนจริงๆแน่ๆมึงเดินไปมึงโดนจับซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆพูดกันง่ายๆคือในภาษาหนังมันคือมัน
<laughs> เออ
predictable ได้
อ่าอ่าอ่า
ว่าหนังมันจะปูมาเป็นแบบนี้มึงจะหนีจากคอนเสิร์ตอย่างนี้แต่ว่าหนังมันก็มีซ่อนแบบความ predictable ให้เรานะเช่นแบบมีหลุมที่ขึ้นมาจากพื้นคิดว่าพระเอกจะหนีไปช่องทางนี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่ได้หนีมันก็หักจะบอกว่าตรงนั้นหักมุมไหมมันก็
ปกติ อ่าคือ plot twist สำหรับคุณต้องแบบว่า
ได้แล้วมั้งนิด นึงอะ
unpredictable เลย
unpredictable แบบ Sixth Sense แม่งอะ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
แบบที่คนที่มึงพูดคุยมาทั้งเรื่องคือผีอะไรเงี้ยอันนี้เรียก spoil ไหมเพราะแม่งหนังมัน 30-40 ปีแล้วอันนั้นคือ
เออ นานแล้วไม่เป็นไรหรอก
plot twist
อ่าโอเคโอเคโอเค
แบบที่มันหลอกมาทั้งเรื่องแบบ Shutter Island
อืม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 
อย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่เรียก plot twist ไอการที่พวกค่ายหนังหรือนักรีวิวหนังมาบอก
เออ
plot twist อะคือ marketing เพราะว่าการที่มึงพูดถึง M. Night อะก็คือ plot twist ไง
อย่าง Buried นี่ถือว่าเป็น plot twist ป่ะ
ไม่เคยดู Buried
ที่มันฝังอยู่ในอ๋อโอเคไม่เคยดูเลย
ไม่เคยดูไม่เคยดูโอเคดังนั้นก็บอกไม่ได้เลยว่ามัน
ไม่เผื่อคุณเคยดูหนังแต่ไม่รู้จักชื่ออะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเค
plot twist ไหม ไม่เค ยดูเลยตัวของ Buried พอจะจำชื่อหนังได้อยู่ก็เลยไม่ชอบประมาณนี้คือกูเป็นคนอินฆาตกรไงดังนั้นถ้าเกิดสมมติมึงเอาฆาตกรที่มันดูปลอมมาให้กูอ่ะกูจะรู้สึกได้ว่ามันจะไม่ได้มีแรงจูงใจขนาดนั้นที่จะสังหารคน13คนเพราะว่าแม่ถ้าเกิดให้คิดวิเคราะห์จริงคือแม่เขาไม่ยอมให้ตัว
เออ อืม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 
The Butcher แสดงอารมณ์ตอนท้ายที่ตำรวจมาบอกว่าแสดงอารมณ์ได้ลูกแสดงอารมณ์ได้อันนั้นไม่ใช่แม่ตัวจริงเพราะแม่ของ Butcher จริงๆจะไม่ยอมให้แสดงอารมณ์
อืม
และต้อง perfect ตลอดแม้ว่าจะรู้ว่าลูกเป็นฆาตกรตั้งแต่เด็กเพราะในเรื่องมีเล่าอยู่ว่าพ่อแม่จะเป็นคนรู้พฤติกรรมของลูกก่อนว่าลูกจะเป็นคนยังไงแม่ก็ไม่ได้แก้ไขอะไรแต่ปล่อยให้เก็บกดอยู่อย่างนั้นจนสุดท้ายปลดปล่อยออกมาในรูปแบบนี้ซึ่งก็ไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นว่าสรุปแล้วแม่เก็บกดยังไงหรืออะไรแล้วทำไมถึงอยากจะเลือกวิธีหั่นเป็นชิ้นทำไมสุดท้ายถึงมองว่าคนที่มัน perfect ถึงแตกสลายได้เพราะว่าตัวเองแตกสลายหรอแล้วตัวเองแตกสลายเพราะอะไรมันไม่มีแรงจูงใจมากพอที่ทำให้กูรู้สึกว่า The Butcher คือฆาตกร13ศพ
พอคุณมาพูดอย่างนี้ผมวิเคราะห์ใหญ่เลย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน
<laughs> เออ
โอเคเท่านี้สำหรับตัวของ Chill and Chat ของผมที่เป็นตัวของเรื่อง Trap
อ่า
แต่ว่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็คือไม่ได้รีวิวอะไรตามปกติแล้วก็เลยมารีวิวในนี้ให้ฟังแล้วกัน เดี๋ยวก็กลายว่ากูด่าหนังทุกเรื่องอีกว่ามันแบบไม่ดีนู่นไม่ดีนี่คือมันไม่ได้ถูกใจตรงใจผมเป๊ะ
ได้ เฮ้ยแต่ว่า ผมชอบนะผมแอบชอบอยากให้คุณทำรายการนี้เกือบทุกเรื่องเลยวะ
ไม่เอาเอาละปิดรายการละบ๊ายบายสวัสดีเจอกันใหม่คลิปยาวแล้วสวัสดีครับ
<laughs> เออสวัสดีครับ
บ๊ายบาย